ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Liwjang Family สำหรับคลิปนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมไข่นกกระทาหรือว่าขนมไข่เต่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำมันเทศมาล้างให้สะอาดก่อนค่ะ เมื่อล้างมันเทศสะอาดดีแล้วก็นำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นำมันเทศที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปนึ่งค่ะ นำมันที่นึ่งสุกแล้วมาปอกเปลือกออกค่ะ ขยำมันเทศให้เป็นเนื้อละเอียดค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกของ Liwjang ในการทำขนมไข่นกกระทานะคะ เมื่อมันเทศเป็นเนื้อละเอียดดีแล้ว ก็เทแป้งมันลงไปค่ะ ถ้าแป้งแฉะเกินไปนะคะ ก็ให้เทแป้งมันลงไปอีกค่ะ ปริมาณกะกะเอานะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ความหวานขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ มีหนุ่มน้อยมาแอบดูแม่ทำขนมด้วยค่ะเพื่อนๆ ลักษณะแป้งจะแฉะนิดนึง หลิวก็เลยจะเติมแป้งสาลี่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งมันหมดค่ะ ก็เลยใช้แป้งสาลี่เป็นส่วนประกอบเพิ่มเข้าไปค่ะ เพื่อให้แป้งของเรามีความหนืดนะคะ และเวลาปั้นก็จะปั้นง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่ผงฟูด้วยนิดนึงนะคะ มาถึงขั้นตอนการปั้นแป้ง ถ้าแป้งติดมือ ให้ทาน้ำมันที่มือค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมไข่นกกระทาวันนี้ มันเทศ น้ำตาล แป้งมัน กะทิ ผงฟูค่ะ น้ำมันที่ใช้ทอด ระดับความร้อนอยู่ที่ปานกลางค่ะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆค่ะ ในระหว่างที่เราทอด อยู่ต่างประเทศนึกอยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองค่ะเพื่อนๆ มารอลุ้นกันค่ะว่าขนมไข่เต่าวันนี้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงกันนะคะ สีเหลืองทองน่ากินมากค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เราไปทำทานกันดูนะคะ